สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู Caterpillar 320 D2 ครับ นี่เป็น D2 นะพี่น้อง แต่ว่าเป็นกรองเล็ก โอ้ งานขยายถนน อาจจะไม่ค่อยสนุกนะพี่น้อง แต่ก็ชมได้อยู่ ขยายไหล่ทาง อ๋อ สวดทรงองค์เอวยังหล่อเหมือนเดิมครับสำหรับ D2 ช่วงล่างเนี่ย ไปแท็กนี่แค่ 79 เซนติเมตรนะครับ หรือว่า 79 เซนติเมตร ไม่ถึง 80 นะครับ โรลเลอร์ 7 แคเรีย 2 เครื่องยนต์ 6 สูบนะพี่น้อง นี่ครับ กรองเล็ก ดูตรงนี้พี่น้อง กรองเล็กนะ 1 คิวครับ 1 คิว สำหรับบักเก็ตของเขา โอ้ คนขับแกก็ขับนิ่มๆ นะ เพราะว่าสายไฟก็มีครับนะ <laughs> อุปสรรคเยอะหน่อย บุ้งกี๋ยังหล่ออยู่ครับ 5 ฟัน 11,500 ชั่วโมงครับ ยังแจ๋วสำหรับ D2 เครื่องยนต์ก็ C7.1 ครับนะ เทียร์ 3 ดูใกล้ๆ นี่ บึกบึนดีครับ บึกบึนดี ค่อยๆ ครับ ค่อยๆ ทำไป โอ้ ต้องมีผู้ช่วยนะ เก็บเอาไม้ออก 21 ตันพี่น้อง นี่ก็น่าจะ Made in China นะ <laughs> โรงงานอยู่แดนแผ่นดินใหญ่ครับ โอ้ แกตักเศษไม้ออกด้วย ต้องมีคนช่วยเก็บ มันมีกรองเล็กแล้วก็กรองใหญ่ครับนะ ที่จริงพลังม้านี่ตาม พลังมาอยู่ประมาณ คือจะตี150ได้ไหมน้องนะ จริงถ้าเป็นรุ่น B 138ตัวนี้น่าจะ139ครับนะ รีวิวแรกๆนี่139พลังมาครับนะสำหรับแคท แต่ปัจจุบันก็ ขยับมาขึ้นมาอีกครับ วัดรอบเครื่องเขาไม่เยอะนะ 1,800น้อง1,800 <laughs> 11,500 ชั่วโมงครับ สำหรับ D2 PDZ กรองเล็กครับนะ มันมีกรองเล็กกรองใหญ่ แล้วก็จะโดดเป็น Next Gen ปีผลิตน่าจะ 2014 น้อง 2014 ปัจจุบันก็20 10 ปีเนาะ10 ปี 11 ปี โอ้10 ปีแล้วอ่ะ ชอบดีครับแข็งโป๊กเลย อ่ะ ค่อยๆครับค่อยๆเคลียริ่ง รีวิวก็อันตรายกันนะ ดูอีกมุมหนึ่งครับโอ้แกเดินเบา กรองเล็กน้องกรองเล็กดูตรงนี้นะ นี่นะครับ กรองเล็ก แต่ถ้า กรองใหญ่ก็จะใหญ่กว่านี้ครับ ตัวเดินใหญ่ นี่ช่วงล่างก็ยังสวยอยู่นะ โอ้ ฮึบ ลงไปข้างล่างเนาะ เดี๋ยวรถมาเยอะ นี่ ดูอีกมุมหนึ่ง กาดข้างละตัว โอ้ช่วงล่างยังสวยเลย ขนาด 11,500 ชั่วโมงแล้วนะ เอารอให้เดินครับ เดินไปช่วยงานเลย เดินครับ แต่เฟรมก็ยังสวยนะ เฟรมยังสวยเลยพี่น้องเนี่ย โอ้ตัวเดินแคทเลย ดูช่วงล่างเขาหน่อย เฮ้ยโห เป็นเจาะแข็งได้150กิโลนิวตันนะครับ สำหรับดีทู ฝุ่นมันเยอะพี่น้อง ขยายไหล่ทาง จัดให้ แต่ว่าถ้าอาบน้ำให้ปะแป้งนี่หล่อเฟี้ยวเลยครับนะ จัดว่ารถขุดสายแข็งอีกค่ายหนึ่ง งานขึ้นถนนสร้างถนนก็ต้องใช้รถใหญ่แล้วครับ บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในครับ เสริมด้วยแผ่นเหล็กนะ ครับ เหมือน sprocket ครับนะ มันจะกิน sprocket นะพี่น้อง เอ๊ะมันเดินดังเนาะ ต้องหยอดน้ำมันหน่อย6 สูบไดเรกนะครับ นิ่มมากเลยอ่ะ เดี๋ยว อย่างว่าเลย11,500 ชั่วโมงไม่ธรรมดาครับนะ ว่าทรงยังหล่อเฟี้ยวเลย ถ้า320 D2GC ก็จะเป็น4สูบนะครับ4สูบคอม แล้วสายปาดนะครับ 140G อ่ะ เสียงดังนะพี่น้อง เหล็กเจอเหล็กเนาะ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ